สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องเมาท์มอยวอลเลย์คลิปนี้แอดมินก็ยังมีโมเมนต์มิตรภาพระหว่างสาวไทยกับสาวเซอร์เบีย ที่ต้องมาแข่งขันกันในนัดที่ 2 ของสาวไทยของเราครับ ก็มีโมเมนต์อีกหนึ่งโมเมนต์ที่ต้องบอกเลยว่าเห็นแล้วประทับใจจริงๆ น่ารักมากๆอีกแล้วครับสำหรับสาวไทยกับสาวเซอร์เบีย ก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่กรรมการเป่าให้สาวๆทั้งสองทีมหยุดเล่นไปนานสักพักเลยครับ เพราะว่าน่าจะมีปัญหาในเรื่องของคะแนนหรือว่าสกอร์นั่นเองทำให้ต้องหยุดเล่นแล้วไปสักพักหนึ่ง ซึ่งก็มีโมเมนต์ที่น่ารักเกิดขึ้นครับ รอนานเกินไปกรรมการให้สาวๆรอนานเกินไปครับ จนบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ยืนเมาท์มอยกับโลโซ่เลยตามภาพที่เห็นเลยครับ บีมกับโลโซ่ก็ได้มีการหันหน้าเข้าหากัน แล้วก็มีการเมาท์มอยกันต่างๆ ก็น่าจะมีความรู้จักหรือว่าสนิทกันพอสมควรเลยครับ ถึงได้มีการเมาท์มอยกันแบบนี้ในช่วงเวลาว่างระหว่างรอกรรมการนั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้วน่ารักจริงๆ สาวไทยของเรากับสาวเซอร์เบีย ปีนี้ได้เห็นมิตรภาพมากขึ้นจริงๆครับ กรรมการให้รอนานเกินก็ยืนเมาท์มอยกันแบบฉ่ำๆยืนเมาท์มอยกันแบบข้ามแดนฉ่ำๆไปเลยจริงๆครับ แบบนี้แหละครับถือว่าเป็นภาพที่เห็นแล้วดีต่อใจมากๆเลย เพราะว่านอกจากเกมการแข่งขัน ไม่ว่าการแข่งขันนั้นจะดุเดือดแค่ไหน แต่ทุกคนก็มีมิตรภาพให้แก่กันอยู่เสมอ ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นที่เห็นแล้วดีต่อใจมากๆเลยครับสำหรับมิตรภาพไทยเซอร์เบียนี้